จาก หน้าวัดนะครับ ทิศทิศตะวันออกอันนี้ผมมาทางขวาคือทิศเหนือ อ่าใช่ทางทิศขวาคือทิศเหนือ อันนี้ก็ วนมาแล้วครับพันด้านหลังขององค์พระปราง อ่าเป็นโอ้เดินกว้างครับทางเดินกว้างแต่มีตะไคร่น้ำระวังลื่นนะ อ่าฮะสังเกตจะมีองค์ นะครับ วัดราชบูรณะ พระอาทิตย์นะครับเจดีย์ หันหลังไปทางทิศเหนือ เดิน ไปทางทิศใต้นะครับผมก็ ถ่ายภาพนะครับ เขาเรียกอะไรล่ะทางเดินระเบียงทางเดิน ด้านหลังนี่เป็นอะไรเนาะ เป็นโบสถ์นะ เป็นโบสถ์หรือเปล่าเรียกไม่ถูก นะกำแพง เป็นโบสถ์หรืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่มีความรู้แล้วครับ แต่ อ่านี่ด้านหลังของพระปราง ด้านทิศตะวันตก อ่าจะเห็นมืด ทิศตะวันตก โอเค เดินไปอีก เดินไป เหมือนเดิมครับรอบๆก็จะมี เนี่ยนะฮะเขาเรียก อะไรครับเนี่ย นะฮะไปเรื่อยๆ ต้องหัดทำแล้วมั้งยูทูบเบอร์เนี่ย ต้องไปอ่านที่หลังว่าอันนี้เขาเรียกอะไรเรียกอะไร อ่ามาเที่ยวนะครับมาเที่ยวก็ต้องอ่านเขาหน่อย เขาว่ายังไงมาเที่ยวนะ